สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น Mini World Block Art กันนะคะยูฮู เอ้ย วันนี้นะคะเราก็จะอืม เราได้มา แบบว่า เราแบบโหลดมาเลยอะไรนะ แต่ละอย่างสิเออใช่ใช่ อันนี้เราแบบดูแบบ โหลดมานะ เรา อยากเอาว่าจนภัย อ่าแล้วก็แบบ แบบจะสร้างห้องละผจญภัยกันดีกว่าวันนี้ วันนี้นะคะเราก็จะมาผจญภัยในโลกชีวิตแบบแบบเอาชีวิตรอดนะคะ อ่ะด้วยจะเป็นหมวกสร้างสรรค์ดี ไอ้หมวกสร้างสรรค์เราจะได้มีเพื่อนเล่นด้วยนะเอาไหม อ่ะไปกันเลย โอ้แบบโลกแบบสวยมากนะคะ อืม ดูดิเปิดห้องเปิดได้ไหม อ่าเปิดไม่ได้ไม่เป็นไรนะ จะเปิดได้หรือไม่ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นว่าดี
โอ้น่าเบื่อมากเลยนะแต่ละอย่างนะทุกคน ไปเราไปรัวผจญภัยดีกว่าเนาะเราเราว่ามันมันเนี่ยมันน่าเบื่อเกินไปไปดีกว่าไปเลย พามห้ามเข้ามาแล้วนะคะทุกคน อ่ะขั้นแรกเลยใส่ชื่อก็เลยนะ ไม่ให้เราแบบ ปืนเปิดนะ ฮิ รอยเท้าน่ารักมากเลยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยไข่ไข่แล้วไม่เท่าไหร่นะ อืมขั้นแรกเลยเราอยู่ในนี้ใช่ไหมมีมาเริ่มเลยแล้วก็ตัดเดนี้เลยนะ ไม่งั้นเราก็จะเราจะไปสร้างบ้านในแถวนี้นะ ถ้าสมมติว่าเราก็นอนไม่ได้อยู่แล้วนะ เราก็ต้องนอนอะ นอน อืม แต่ไปเรื่อยๆ เกมเนี้ยสนุกมากนะคะแต่ว่าแบบ คือนานที่เราเล่นครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าตัวเราไม่ค่อยชอบ ตัวเองมันเป็นภัยเองอะ อยากมีเพื่อนเล่นด้วยนะแต่ว่า คือน้องเราน้องอะโทรศัพท์หายโทรศัพท์หายไปไหนไม่รู้เลยไม่ได้เล่นด้วยกันนะ อืมสงสารจริงๆ ขอฉันเล่นตลอด วิถ้ำ มีลาวาด้วยแฮะ นี่ ขอเข้าไปดีกว่าทำสร้างบ้านแถวนี้ก่อน แถวนี้ตัดไม้ดีกว่า กี่โมงเนี่ยอยู่ได้กี่โมง เป็นเวลาเก้าโมง ฮ่า ดูฟ้าจะมืดแล้วอ่ะ น่ากลัวมากเลย เราทำแบบเราทำบ้านแถวๆนี้ดีกว่านะ เราว่าที่นี่นะมัน เราน่าจะเข้าถ้ำได้ดีเลยนะ อีกอย่างเรามีน้ำด้วย นี่ น้ำตรงไหนวะ น้ำตรงนี้ ยาเกะกะวะเลยเนี่ยดาดอ้าตกอุ้ย ว่าจะตายหาตายหงก็แล้วแหละ อืม นายมองไม่เห็นตาบอดตาบอด นี่ไง สวยเวอร์ เพราะฉะนั้นเราสร้างบ้านแถวๆนี้ เราว่าน่าจะดีกว่านะ เอ๋มีถ้ำด้วย อืมดีจุง นี่อะไรเปิดดีกว่า อิ๊บไม่มีอะไรเลย อยากได้อาหารหน่อยขอไก่ไก่น้องไก่ขออาหารหน่อยดิ น้องไก่น้องไก่ขออาหารหน่อยน้องไก่ขออาหารหน่อย ไก่ไก่ไก่ขออาหารหน่อยขออาหารหน่อย ขออาหารขออาหารขออาหาร ขออาหาร ขออาหาร ขออาหารขออาหาร ขอบใจ อันหนึ่งดีจริงๆ อุ๊ยเอา quest quest อ๋อได้ไฟมาสามอัน ลาวาตรงนี้ก็มี แสดงว่า อืม อุดอุดไว้ก่อนแม่ อุดไว้ก่อนละกัน เดี๋ยวมันมันล้นแล้วมัน น่าจะไม่ดีแน่ๆเลย ดูท่าแล้วมันน่าจะ ท่วมบ้านเราแน่ๆเลย อุดไว้ก่อน หายาก ลาวาล่ะเนาะ อืมนี่อะไรอ่ะ มันคือโอ้นี่คือเหล็ก โอ้ข้างในคืออืมข้างในนี่คืออะไร โอ้ โอเค นี่ เราว่าแถวนี้น่าจะสร้างบ้านได้ดีเลยแหละ ทางยาวมาก ถ้านั้นเราก็จะมาเริ่ม อืม มาเริ่มใส่ตรงนี้ อ่า สร้างบ้านตรงนี้ไหมอ่ะ โอ้ใกล้กับลาวาดีนะ เราว่านะ ถ้าสมมติว่าอยู่กับลาวานะ ไฟไม่มีไฟไม่มีมันน่าจะส่องแสง รู้ไหมสมมติเราไม่มีถ่านเราก็ใช้ลาวาเผาอาหารแทนดีกว่า ง่ายนะเนี่ย มีคนป่า เอ้ย อะไรเนี่ยแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ทุกคนกลับมาแล้ว มันเป็นอะไรไม่รู้ เมื่อกี้กดไปดูโฆษณาน่ะ ก็เลยเป็นแบบนี้ อืม เตียนเตียน เอฟ บ้าน แบบนี้ดีกว่า คืนนี้เราต้องรอดให้ได้นะ หวังว่าวันนี้จะรอดนะ เรามาดูกันนะกี่โมงแล้วตอนนี้ เวลาสิบสี่นาฬิกายี่สิบสามนาที เท่าไหร่วะยี่สิบสี่อ้อดูออกแล้วบ่ายสองนะ บ่ายสองอู้ใกล้เย็นแล้วเนี่ย ไปตัดไม้เพิ่มไหมอ่ะแต่ว่าเราว่ามาพอละมั้ง เยอะเกินละมั้ง ปิดก่อนชึบวาง โอ เค คือขึ้นก่อน ตัดไม้เพิ่มแป๊บ อ่ะทุกคนแป๊บหนึ่งนะคะเอาเอาของให้ยายแป๊บหนึ่ง ไม่ต้อง โคนมาแล้วค่ะ แถวนี้น่าเบื่อมากๆเลยนะ อืม เมื่อกี้จะไปตัดไม้แต่ว่าอ่าคุณยาเรียกก็ต้องไปโดนด่าละ เฮ้ย ครับโต๊ะครับแป๊บหนึ่งดีกว่า ครับโต๊ะครับครับโต๊ะครับ ได้แล้ว เย้ ทีนี้ก็ ของที่ไม่จำเป็นเอาของที่ไม่จำเป็นออกไปก่อน เอาวางไว้ตรงนี้ดีกว่า อะไรดีเอาอะไรดี อืมเอาหินเอ้ย เอาหินปิดไว้ก่อนเดี๋ยว ปึ๊บเดี๋ยวสัตว์ประหลาดเข้ามานะ
ไปไหนอะ
นี่ไง ทีนี้เราก็ไม่สามารถออกไปได้ ทีนี้เราก็อยู่ในนี้สักพักหนึ่งจนกว่าจะเช้านะคะตูวินตอนนี้เวลาแปดนาฬิกาคือหกโมงเย็นนะ โอ้ หกโมงเย็นหกโมงเย็น <laughs> เราจะดีดนิ้วเลยนะว่าเดี๋ยวเราจะเสร็จเราจะทำกว้างๆเลย ไปกันเลยยาฮู ทุกคนคะขุดมาได้จำนวนหนึ่งก็ ทำเตาเผากันดีกว่า อืม เตาหลอม ไว้ไหนดี ไว้ตรงนี้ดีกว่า อืม น่ากินแต่ยังไม่ทำอะไรหรอกนะ อืม อืม อันนี้นะคะเคยแบบเคยใช้ครั้งหนึ่ง ไม่ทำอะไรทำอะไรไม่ได้เลยนะ โอ้โหมันคืออะไรอ่ะ อืมแปลกๆ รำคาญไก่มาก อืมอย่างนี้สิ ไอ้อันนี้เราเจอเหล็กเราไม่ได้เจอถ่านเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะเราคุยแป๊บ อืม อืม ที่หนึ่งดาว ชุบ กลัวแบบ สัตว์ประหลาดอุ้ยน่ากลัว ตกใจหมดอึบปิดไว้เลย มาแล้วมาแล้วน่ากลัวน่ากลัว น่ากลัวมากมาก
เออเมื่อวานเมื่อคืน ยายเอาไปสิบห้าบาทก็นุ่มมีเศษเท่านั้น ยายก็ให้มันมันยี่สิบ ขาดทุน ทำไมไม่หมุนให้ดีล่ะยายก็ เอามาสิเอาตังค์มายายจะซ่อนมะม่วง
มันเป็นนะทุกคน กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วเอาหนึ่งนะ ดี ได้อีเตอร์ได้มาแล้ว ได้ที่ขุดหิน โอ้ได้เราขุดแล้ว เย้ได้มาแล้ว เย้ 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 อืมเผาดีกว่า
ยังกินบทสี่นะ
อืมแต่เราเสียงดังบักขาดใช่ไหม น้องไก่เบาๆสิเสียงดังเดี๋ยวเลย ฮี กี่โมงแล้วคะเนี่ยโอ้หกโมงแล้วเย่ ช้าสักที อยู่ในนี้ตั้งนานเบื่อแล้ว เอาไปขุดเหล็กกัน ดีกว่า แต่ก่อนนั้นเราเอาเตาไว้ตรงไหนดีเนี่ย เอาเตาไว้สักที่หนึ่งสิ มีสักที่ที่มีที่ดี นี่ไง ตอนนี้เราจะต้อง จดหมาย
มาดูยายม้วนให้
อืม อ๋ออย่าลืมบอกเงาเมื่อกี้นี้นะคะทุกคนเมื่อกี้นี้ เจออืมอืมนั่นคือตัวฟ้าฟ้าอะไรซอมบี้เนี่ยมันซอมบี้เลยแต่มันถึงหอกนะ อืม มันอะเดินเข้ามาโจมตีอะไรฆ่าตายเลยเลยไม่ได้ออกมาเลย เดี๋ยวกลับมาใหม่ นี่ไงเหล็กหนึ่ง อืม ได้เหล็กเยอะมากเลยนะ แต่ก่อนเราอยากได้ถ่านมันไม่มีถ่านให้เราเลย อยากได้ถ่านอยากได้ถ่าน อะไรนะคะทุกคน แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนเราคะ โอ้ยอ่ะ โอ้ยนี่ตรงนี้ด้วยหนึ่ง ให้ได้หนึ่งนะ ไม่มีอย่างอื่นแล้วหรอ กี่โมงเนี่ย แปด ตอนนี้เที่ยง อืมเที่ยง ไปไหนดีอะอยากไปที่อื่นแล้วเบื่อแล้วเบื่อเบื่อเบื่อ เบื่อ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  อยากไปที่อื่นแล้วค่ะ อยากไปอยากไป อ่ะหล่น ชึบชึบ อ่ะตกอีกโอ้ย โนเที่ยงแล้ว ไว้ตรงไหนดี ถ้านะทุกคนค่ะครั้งนี้นะคะ ขอ ลาไปก่อน ทุกคนนะคะ ครั้งนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะ ครั้งนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จะมี อี พี สองในเร็วๆนี้นะคะ บ๊ายบาย